สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านรับชมกับ Chevrolet aveo นะคะ Chevrolet คันนี้นะคะ สีเขียวอ่อนค่ะทุกท่านสวยๆเลยนะคะ รถปี ศูนย์หก รูปโฉมดูดีค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างยังดีนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ เล่มคู่มืออยู่ครบ ชุดโอนมีครบนะคะ วิ่งใช้งานขับขี่ได้ปกติค่ะ Chevrolet aveo ปี ศูนย์หก ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ค่ะ ขับขี่ง่ายสบายคล่องตัวเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลนะคะ สีสวย แอร์เย็น วิ่งทางไกลได้ ภาษี หกเจ็ด รถอยู่แถวมหาชัยสมุทรสาครค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน บาท คือราคาไปตามสภาพนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือถูกใจท่านโทรไปก่อนค่ะ เพื่ออัปเดตสถานะของรถ ติดต่อนัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ